ใจผมก็อยากให้เลือกนะ ว่าใครอยากขึ้นหรือไม่อยากขึ้นแต่อีกมุมหนึ่งผมก็มองว่า ถ้าให้เลือก มันก็จะเป็นภาพเดิมครับ อันว่าผมบังคับขึ้นเลยแล้วกัน จะได้จบๆนะครับ ง่ายดีง่ายต่อผมด้วยง่ายๆเลย ผมอยากให้สองแก๊งนี้ ตีนะครับ25 ล้านนะครับมูลค่าหลังปีใหม่
ผมเห็นแล้ว
ไอ้ตัวจอดรถไปพี่ว่า แล้วมันลงรถตอนรถจะลงพอดี
วาย
โอ้ย
มึงไปเลยสัตว์ทำไมอ่ะ
เอ้า
วายไม้เดียวว่ะ
ไม้เดียวจบ
<laughs> ไม้เดียว
วันคืนเวอร์ไม้เดียวอ่ะ
บันไดโคตรสูงตีไม่ตายไม่รู้ว่าไงวะ โดนกระบอกดีกว่าไหมพี่อ่ะ หนึ่งอาทิตย์เกิด
หนึ่งหนึ่งไม้โดนปั๊มไหมครับบอส
ไอเวอร์
ครับ
เดี๋ยวไป อันเดอร์กราวหน่อย
ได้ครับตอนนี้เลยเหรอพี่
ไปเป็นตัวแทนเขาจะคุยใช่
ฮะ
เขาสภาเชิญไปอันเดอร์กราวน่าจะเรื่องเก้าอี้
อ๋อ ฮะแล้วผมไปอะนะ
เออมึงไปเลย แต่ไปบอกว่า
ผมไปด้วยดิพี่
ไม่เอานะ
ครับครับ
เอาไหม
ไม่เอาเราไม่เอา
บอสไปด้วยกันไหมบอส
ไม่เอาดีกว่าไหม สำหรับมึง
ไม่
เดี๋ยวคุยก่อน
อ่ะมึงอยากได้ไหมล่ะ
เอาดีกว่า
คุยก่อนคุยก่อน คุยก่อน
คุยกันใช่คุยพี่คุยกันก่อนเลย
คุยก่อน
แต่เขาอาจจะให้ไปตอนนี้เลย
สามสี่คนอะ ได้เดี๋ยวผมเกิดแล้วเนี่ยไป
ไปกันเยอะๆไหมล่ะบอสไปด้วยไหม
เนี่ยไปสี่คนเลยไปรถสี่เดี๋ยวไป
ไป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 
ลุยเดี๋ยวเบิกรถ
เปลี่ยนชุดก่อน เฮ้ยเฮียไฟดับไอ้สัตว์ เออเออว่า เออครับไม่เคยเลย
ผมว่าเรายังไม่พร้อมปะ
ส่วนตัวกูว่ามองว่า ยังอ่ะ แต่ไม่รู้ว่า คิดว่าไงกันนะ
ผมว่าแบบมันต้องใช้เวลาอีกอะสำหรับเราอะ
เรายืนระยะไม่ได้หรอก
อืม
ใช่มันกลัวเป็นแบบขึ้นไปแล้วเป็นลงไวอะมันไม่น่าไหว
อืม
ไอ้เชี่ยขึ้นไปแล้วแบบลงมานี่คือหนาวเลยนะ
โดนล้อดิบอสถ้าขึ้นไปแล้วลงเร็วอ่ะ
เออ
มันจะ
มันผมว่าถ้าขึ้นไปมันต้องแบบพร้อมที่จะรับ story แบบต่อเนื่องกันแบบ
มันจะเป็นอารมณ์แบบว่าถ้ามึงตกลงมาแล้วมึงไปตีใครจะเป็นอารมณ์แบบที่น้องๆเราไปบอกเขาอะ
เยอะๆอ่ะ
แต่ขึ้นไปมันก็มีทั้งประโยชน์ทั้งดีทั้งไม่ดีนะเว้ยพี่ พี่ว่า
ประโยชน์คือได้การ์ดได้สวัสดิการสภาพวกเปิดตู้ฟรีไม่เสียวอตคอย
41 สล็อต
แล้วก็41 สล็อต
เออ
แต่มึงได้ทีแบบแล้วก็จริงนะแต่ถ้ามึงตกเก้าอี้แล้วมึงจะสล็อตคนนั้นมันจะหายไปอ่ะ
ใช่ใช่มันก็
มึงถือว่ามึงรักษาสล็อตคนนั้นไม่ได้อ่ะมันคืออยากให้คิดดีๆกันไหม
มึงก็คิดดิมึงก็คิดนะ
แต่ผมว่ามันเรายังไม่พร้อมจริง
สำหรับกูคือกูว่ายังไม่เอากูไม่เอานะถ้าความเห็นกูอ่ะกูยังไม่อยากได้
ตามที่บอก
ผมว่าก็ยังครับถ้าถามผม บอสยังแก๊งเราบอกไปก็อายเขา
เราแบบทำให้มันนิ่งก่อนดีกว่าแล้วก็แบบพร้อมรับหลาย story แบบที่เอเวอร์บอกอะถูกแล้ว ต่อเนื่องกันอ่ะ
แบบเขายื่นมาเราแบบพร้อมเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นน่ะเราขึ้นไปมีคนชิมเราเราไม่ไหวอย่างเงี้ยมันก็ภาพลงมาอยู่ดี
โอ้ เดี๋ยวพูดกันเลยนะ
พร้อมพี่โหดแล้วนะ
ไปวีลแชร์ วีลแชร์กูบะบอสกู
เก็บบอส
วิวแชร์
เก็บมีดได้บอส
มีดเก็บมีดเก็บมีดเก็บมีด
<laughs> วีลแชร์
กินข้าวไม่อร่อยเลยกูกำลังกินข้าวเลย
ชัวร์กูกะไม่มีผิดเลย กาเซียส
เชี่ยสภาบ้านกูสบายไปเปล่าวะ
สวัสดีครับ มาใกล้ก็ได้เพื่อน
พี่ทำพี่พูดไหมพี่หรือพี่จะให้ผมพูด
มึงพูดเลย
โอเค คืออย่างนี้ครับ เนื่องจากเก้าอี้ว่างหนึ่งตัวนะครับผม มีผมก็ได้เรียกเก้าอี้คุยละก็มีเสนอมาสองแก๊งก็คือ ThongSuk กับกาเซียสครับ
กูมาไวไป
ใจผมก็อยากให้เลือกนะ ว่าใครอยากขึ้นหรือไม่อยากขึ้นแต่อีกมุมหนึ่งผมก็มองว่า ถ้าให้เลือก มันก็จะเป็นภาพเดิมครับ อันว่าผมบังคับขึ้นเลยแล้วกัน จะได้จบๆนะครับ ง่ายดีง่ายต่อผมด้วยง่ายๆเลย ผมอยากให้สองแก๊งนี้ ตีนะครับ25 ล้านนะครับมูลค่าหลังปีใหม่ พี่พูดไหม ผมยิ่งมึนๆอยู่
ใช่ปะ
ฟังครับฟังครับก่อนฟังครับก่อน
อ่ะหลังปีใหม่ครับ25 ล้าน ขอไม่เกินวันที่15นะครับหวังว่าจะได้วันซัดกันนะครับ ของง่ายๆเลย
ได้
โอเคไหมครับ
พี่ว่านะครับ
ว่าไง
บังคับนี่คือผมก็ปฏิเสธไม่ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
กาเซียก่อนหน้านี้มาขอนี่ ก่อนมึงไม่อยู่อะตอนมึงไม่อยู่อะ
มีคนมาขอด้วยเหรอพี่
ใช่คนในกาเซียมาขอจะขอ test ขึ้นเก้าอี้ ลองไปถามในแก๊งดู
อันนี้ผมมีหนี้ของพี่ด้วยนะผมกลัวว่ามันผมจะใช้หนี้พี่ไม่ทันอ่ะ
ก็รีบตีให้จบแค่25 M เองวันเดียวก็จบแล้ว ใครไม่รับโอเวอร์ซัด50แค่นั้นแหละจะรับไม่รับ
รับครับพี่รับรับครับพี่รับครับพี่
เสียเวลากูด้วยเนี่ย งอมกูงอมจากเรื่องรถประมูลมาสักพักแล้ว ThongSuk รับไหมครับ
รับครับรับครับ
โอเคกาเซียรับไหม
รับครับ
พี่รับไม่ได้
โอเค
ใช่ใช่บังคับใช่
วันไหนครับ
เลือกไม่ได้
วันไหนครับ
เรื่องวันเดี๋ยวว่ากันใกล้ๆได้ไหมครับพอดีไม่มั่นใจด้วยครับ
รอผ่านปีใหม่ไปก่อนได้ไหมครับพี่
หลังปีใหม่ได้ไหมครับหลังปีใหม่ได้ไหมครับ
แล้วเดี๋ยวผมไปแจ้งกับพี่
ต้นเดือนมานัดกันโอเคนะครับ
ได้ครับได้ครับได้ต้นเดือนกัน
ถามตรงนี้เลยก็ได้ครับได้ยินครับได้ยิน
ไอ้เหี้ยมึงถามมึงใช้
เสียงดัง
มึงถาม
ขอโทษครับพี่
โง่เนาะ
แล้วทำไมถึงนั้นถึงไม่ขึ้น
ครับ
ผมถามหน่อยได้ไหมครับ อันนี้คือ มันผลโหวตมันเป็น ThongSuk เหรอครับ คือ
ผลโหวตมันเป็น ThongSuk กับกาเซียเท่ากันครับ
ตัว ThongSuk คือคิดว่าแบบอาเทน่าน่าจะเหมาะสมกว่า ThongSuk อะครับ
อาเทน่าไม่พร้อมครับอาเทน่าแล้วก็ไม่มีเก้าอี้คนไหนโหวตอาเทน่าด้วยครับ เก้าอี้ทั้ง4ตัวโหวต ThongSuk กับกาเซียสครับเท่าๆกัน
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ถึงแม้ตอนแรกว่าจะยังไม่ให้ตีจะเป็นการคัดเก้าอี้แบบไม่ตีแต่ไปมาก็ถ้าโหวต2ในเมื่อความเห็นไม่ตรงกันการซัดกันก็ต้องเกิดขึ้นครับ
เรื่อง25
อีกอย่างผมอยากดูมวยด้วย
ก็ต้องตีครับ ถึงพักแก๊งไหน
โอเคครับ
โอเคครับต้นเดือนมานัดวันกันอีกทีครับ ครับใครชนะก็ขึ้นเก้าอี้ไปเลยครับ
เชื่อผมเถอะว่าการตั้งเก้าอี้บนที่เมืองวัดอ่ะมันดีครับหลายอย่าง ถ้า แนวทางของคุณมันแบบชัดเจนหรือว่า มีเจตนาไปในทิศทางเดียวกันจริงๆอ่ะยังไงขึ้นก็ดีกว่า ต้นเดือนเข้ามานัดกันครับเจอกัน
โอเคครับโชคดีครับทั้งสองคน
รบกวนพี่พิมพ์ไปในห้องไอ้นี่เลยดิหลังบ้านอะพี่
ได้พี่
ได้
โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เราคุยกับกาเซียสหน่อยไหม
หลังปีใหม่ไหมเผื่อเขาพัก
หลังปีใหม่
เรานัดวันคุยหลังปีใหม่อะไร
ไม่เป็นไรเจ๊อันนี้
เลือกอะไรไม่ได้เลย
10 บวก ก่อน15
แล้ว
แล้ว
สวัสดีครับ
ทองสุกครับทองสุกครับ
ครับ
ทองสุกมีพอแบบมีพอมีวันไหมประมาณว่าแบบหลังๆประมาณไหนมีไหม
หลังวันที่10ก่อนวันที่15ไหมครับ
หลังอ่ะโอเคเพราะพวกผม ไม่ ทองสุกแบบว่าสะดวกแบบประมาณแบบเสาร์อันนี้ไหมศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้ไหมดีกว่าไหมหรือว่า วันธรรมดาครับ
เดี๋ยวสักประมาณวันที่4ที่5ผมมาบอกได้ไหมครับ
ได้ครับได้
คนในแก๊ง
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมครับ
99492ครับ โลลิครับ
99492 PC โลลิ
โอเคครับ
หรือไม่ก็ติดต่อสภาบ้านก็ได้ครับพี่ เพราะว่าบางทีแบบคนในแก๊งหรือว่าแบบโรลีอาจจะไม่อยู่อะไรเงี้ยสภาบ้านรับเรื่องได้ครับ
สภาเรียกหาสภาบ้านได้เลย
ได้ครับ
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 ขอบคุณมากครับ
ครับกาเซียครับ
พี่ของ
ครับด้วยนะ
สบายไปหรือเปล่าล่ะ
ป่ะ
ถ้าสภาบ้านไม่พี่ถ้าสภาบ้านผมพวกพี่ไม่อยู่อ่ะก็ทักผมกับโมโจได้
ได้
ได้
เลยไหม thank you มากไหม
ครับ
สภาบ้านเราไม่ค่อยอยู่ด้วย แบล่แบล่ไม่ค่อยอยู่อะ
น้องเขาติดเรียนหรือเปล่า
เอาน้องเขาเรียนอยู่หรอ
สิ่งที่คิด
น่าจะนะ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะไม้รู้ได้ไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะเฮ้ย
เอ้าก็น้องเขายังเด็กอยู่เลย
ไม่อยาก
เซล
ไม้ไม่ช่วยหน่อยนะไม่อยากได้เลย
ช่วยอะไรผมเป็นแค่สภาบ้านเองพี่
ไฟบังคับ
เพราะถึงเราไม่ขึ้นกับเก้าอี้โอเวอร์ก็ได้
ถ้าไม่ตีกัน 50M
ใช่ครับใช่
ใช่เลยครับใช่เลย
เหี้ย
ก็เอาหน่อยดีเอาหน่อยดีวีแรงก็ได้ รอดไหม
ไอ้น้องสามมัน
ใช่ครับกันให้
เชิญเลยเชิญเลย
ได้ไหมบอส
สุดท้ายแล้วเราเลือกอะไรไม่ได้เลย
เหมือนเขาไม่ให้เราเลือกเลยอ่ะอันนั้น แต่เต็มความ
ที่เราคิดมาใช้ไม่ได้เลย เจอก็บอกบังคับไป